ที่ถ่ายไงที่กูถ่ายเนี่ยตัวหนูอ่ะ ประมาณนี้ละกันได้แค่เอาแค่นี้ก่อน5กลุ่มแรก100ตามนี้ก็จะมีคล้ายๆกันอยู่เนาะเป็นรูปดาว 1 centimeter is equals 10 millimeter. 1 meter is 100 centimeters. อันนี้ผ่านเลยเนาะ ฮะ นาดามาเขียนให้หน่อย 2.3 กิโลเมตรฝ่าฟันมา นาดามาลูก 2.3 กิโลเมตรเท่ากับกี่เมตร ลูกน้ำไปเกิดใหม่พอดีเลยมองไม่เห็น เรียบร้อยถูกไหม ถูกไหมลูก ถูกถัดไปลูกตาเธอจ้ากดเลยค่ะ มันเท่ากับกี่กิโลเมตรจ๊ะ ต้องเอาเปลี่ยนจากเมตรไปเป็นกิโลเมตรเอาอะไรหาร 1,000 เพราะฉะนั้น 1,000 ไปหารมันจะได้เท่าไหร่จ๊ะ3688แล้วทศนิยมมากี่ตำแหน่ง กลายเป็น5ตำแหน่งซึ่ง ในข้อนี้ถูกไหมคะข้อ4ไม่ถูกตอบข้อที่2ฮะกูกดผิดเหรอลูกก็ ถูก33คนนะคะถ่ายรูป ไม่ วันนี้ไม่มีดอกจิก ถัดไปค่ะ ต่อไปลูกเป็นระบบของ เมทริกเหมือนกันแต่เป็นเรื่องของพื้นที่ เมื่อกี้เราเป็นความยาวใช่ไหมคะ1ตารางกิโลเมตรเท่ากับตัวนี้เลยค่ะ10กำลัง6 10กำลัง6ต่อไปลูก1ตารางเมตรเท่ากับ10กำลัง4ตารางเซนติเมตรใช่ไหมคะ จำได้อยู่เนาะ24ทิชาอ้าวกดเรียบร้อย ข้อนี้ตอบ ข้อไหนจ๊ะ ตอบข้อที่1ดีมาก เพราะเราต้องเปลี่ยนอะไรจ๊ะ เปลี่ยนตัวนี้10กำลัง3ให้เป็น10กำลังอะไร10กำลัง4เพราะฉะนั้น10กำลัง4 10กำลัง4 35ของเราคูณ10กำลัง3อยู่ เพราะฉะนั้นกูต้องการเขียนอยู่ในรูปของ10กำลัง4ก็กลายเป็น 3.5 คูณ10กำลัง4ตารางเซนติเมตร เพราะฉะนั้นตอบข้อที่1มีอะไรลูก มันต้องแบบนี้ลูกเพิ่งสอบ นะจ๊ะ นะ เป็นบัสอิน ใครเร็วสุดจ๊ะ ตอบข้อนะคะ ชยธรชยธรอยู่กลุ่มไหนกลุ่ม เลย score อยาก เรียบร้อย ยากตรงไหน ต่อไปวันนี้เราไม่ได้มาเรียนคณิตศาสตร์อย่างเดียวเราจะมาเรียนหัวข้อนี้จ้ะ STEM ไป ลูกยางนานั่นเองซึ่งมีของจริงให้ดูด้วยอยากได้ปะ แต่ตอนนี้กูอยากได้และโยนจ้ะจับตรงนี้ขึ้นมาเหวี่ยงขึ้นไปแล้วมันร่วงลงมานั่นเอง ต้องมีแอเรียนิดนึงเหวี่ยงขึ้นไปแล้วดูมันร่วงลงมานะ เรียบร้อยเก็บไว้เป็นที่ระทึกต่อไปของเราจะ vertex ก็คือไอ้ที่มันหมุนได้นั่นเอง ลูกยางของเรานั่นเองวันนี้จะให้ทำภารกิจหลักจากให้นักเรียนทำลูกยาง ดูภาพ รู้จักนี่อะไร นกไงสังเกต <laughs> ตรงนี้ลูกทำไมจ๊ะ ปัจจัยอะไรจ๊ะ ปัจจัยอะไรจ๊ะที่ทำให้มันบินได้ในความรู้สึกของเรา แชทให้หน่อยได้ไหมแชทให้หน่อยได้ไหม ก็ มีที่พิมพ์มาก็จะมีอะไรมั่ง มีปีกไงเพราะมีปีกไงกระดูกกลวงเงี้ยลูกกลวงเนาะมีลอลิงด้วย นกมีปีกนกแล้วทำไมต้องร้องไห้ สมดุลปีกดูคนนี้ดูมีความรู้ทางวิทยาศาสตร์เห็นไหมกลุ่มแอนต์ดูมีความรู้ทางวิทยาศาสตร์ นกมันจะมีน้ำหนักใช่ไหมลูกน้ำหนัก ใช่ไหมคะน้ำหนักตัวนี้แน่นอนเรามีแรงโน้มถ่วงโลกเข้ามาเกี่ยวข้องเนาะ G นั่นเองแล้วก็จะมีแรงต้านดึงไปข้างหลังแรงฉุดแล้วก็มีแรงยกลิฟต์แต่ เราไม่ได้มาเรียนหลักฟิสิกส์ขนาดนั้นเรามาเรียนแค่นี้ค่ะ paper helicopter เรามาดู ใช่ เดี๋ยวก็ให้ดูวิดีโออันแรกคุณจะแจกอุปกรณ์ไปก่อนตอนนี้แท็บเล็ตวางไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวถ่ายอันที่เสร็จแล้วให้ส่งครูด้วย ส่งอันนี้ให้หนูก่อนเพื่อให้เพื่อนไปทำการ ทำ ครูส่งให้แล้วนะ ได้รับหรือยังสามคนนี้ เนี่ยสามคนส่งตัวแทนออกมา ทำให้หน่อย ตอนนี้ยังไม่ให้ดัดแปลงนะจ๊ะใช้ต้นแบบก่อนแล้วโยนปล่อยลงมาปล่อยลงมาตรงๆครูมีสเกลให้เห็นไหมคะ ปล่อยลงมาตรงๆสังเกตทิศทางเป็นยังไงลองปล่อย มือไม่ต้องบิดตามปล่อยลงมาตรงๆ หนึ่งสิ่งมีอีกตารางหนึ่งก็คือให้ปรับปรุงความยาวของปีกนะจ๊ะเป็นสั้นกับเป็นปกติใช้ตัวใหญ่ตัวเดียวแต่ว่าหนูต้องมาวาดแบบอันใหม่เนาะ อันนี้ครูข้ามไปเลยแล้วกันนะจริงหนูต้องปรับปรุงของหนูเอง อีกตัวหนึ่งก็คือการเพิ่มจำนวน ลวดเสียบกระดาษถ้าเพิ่มเข้าไปหลายตัว จากหนึ่งตัวเราใช้ตัวนี้อย่างเดียวนะคะเบสิกตัวเดียว ก็คือไซส์ใหญ่เราใช้ไซส์ใหญ่ไซส์เดียวแต่ ให้เราปรับเปลี่ยนตรงนี้แทนก็คือเปลี่ยนจากลวดเสียบกระดาษหนึ่งตัวไปเป็นสองตัว เพิ่มเข้าไปนักเรียนคิดว่าระยะเวลามันจะเป็นยังไง มันเร็วกว่าเดิม แล้วถ้าเกิดครูตัด ของมันให้มันโค้งๆอ่ะโค้งๆหน่อยโค้งๆหน่อย โค้งๆหน่อยคิดว่ายังไง นักเรียนคิดว่ายังไงจ๊ะระหว่างตัวปกติแบบนี้ เนาะกับครูตัดปีกตรงนี้ให้มันโค้งมนเล็กน้อย มันจะเป็นยังไง ฮะ มันจะอะไรแรงขึ้น นานขึ้นไหม หรือว่าเร็วกว่าเดิม นี่รูปอะไรจ๊ะเนี่ยสิ่งที่เราเรียนเห็นเนี่ยปีกเป็นรูปสี่เหลี่ยมอะไร ผืนผ้าเมื่อครูตัดให้มันโค้ง พื้นที่มันเพิ่มขึ้นหรือลดลงคะ ลดลงแล้วเรียนคิดว่ายังไงจ๊ะ ต้องตกเร็วกว่าเดิม นะ อ่ะต่อไปครูจะให้ดูวิดีโอตัวนี้ ไปดู แต่ของเราจะเป็นแค่เฮลิคอปเตอร์พอให้ ลงตรงจุดที่กำหนดให้ก็คือเคยเห็นตึกสูงๆที่มันมีตัว H ป่ะ เอาฮอไปจอดหน้าที่เธอจอดให้ตรง เธอไม่บังคับได้หรอกลูกเธอปล่อยจากมือเธอลงมาธรรมดาด้านหน้าขอที่ด้วยออกแบบ ลูกยางเองมาออกแบบเฮลิคอปเตอร์ของตัวเอง 1 2 3ปล่อยลูก กลุ่มนี้ ทำการ วัดลงมาลูกลงมาลูก เรียบร้อยเก็บอุปกรณ์หนูกลับไป ยังใกล้เคียงไหนอีกรอบดิ เก็บให้เพื่อนนี้ลูก ใกล้เคียงเนาะนักเรียนทำหลายๆรอบ น่ะไม่ได้เป็นเรื่องบังเอิญนะจริงๆกลุ่มนี้เขา น้ำหนักไหนเทคนิค คืออะไร กลุ่มที่สองเทคนิคคืออะไรลูก เทคนิคคืออะไร ใส่ไปทั้งหมดกี่ตัว5ตัวโดยใช้ตัวต้นแบบเท่านั้นด้วยเห็นไหมคะสรุปนิดนึงเรียนคิดว่าปีกสั้นปีกยาวมีผลต่อการตกไหมคะมียังไงจ๊ะถ้าปีกยาว จะใช้เวลาในการตก นานกว่าปีกสั้นเช่นเดียวกันถ้าเกิดปีกของครูนักเรียนสังเกตดูตัวเล็กกับตัวใหญ่นักเรียนใส่คลิปเหมือนกันน้ำหนัก2ตัวนี้เท่ากันไหมคะตัวใหญ่ตัวเล็ก เท่ากันไหมคะ ไม่เท่าแล้วตัวไหน ตกถึงพื้นก่อนกันที่หนูทำมาส่งครูอะ ตัวไหนตกถึงพื้นก่อนตัวเล็กกับตัวใหญ่ บางคนบอกตัวเล็ก ตัวเล็กเพราะ พื้นที่ผิวของมันนั่นเองนะจ๊ะพื้นที่ตรงปีกมันน้อยทำให้แรงต้านอากาศมันน้อยมันก็เลยตกลงมาก่อนโอเคไหม นะจ๊ะ